ถ้าคุณมองว่า CSC เป็นแค่โรงงานผลิตฝาจีบในไทย ผมอยากให้คุณหยุดฟังตรงนี้ก่อนครับ เพราะเบื้องหลังของหุ้นตัวนี้ คือการมีพี่เลี้ยงระดับโลกอย่างโตโยเซการกรุ๊ปและ Nippon Closures หรือ NCC จากญี่ปุ่น ถือหุ้นรวมกันเกือบครึ่งหนึ่งของบริษัท นัยยะของการมีญี่ปุ่นมาถือหุ้นแบบนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินลงทุนนะครับ แต่มันคือการวางรากฐานเทคโนโลยี ที่ทำให้ CSC กลายเป็นมหาอำนาจในวงการบรรจุภัณฑ์ไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปี ชนิดที่คู่แข่งหน้าใหม่จะเดินเข้ามาเลียนแบบ ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายทศวรรษครับ ทำไมการมี Nippon Closures เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ถึงสำคัญนัก ลองนึกภาพตามนะครับ NCC คือเบอร์หนึ่งด้านฝาและนวัตกรรมการปิดผนึกจากญี่ปุ่น สิ่งที่ CSC ได้รับมาตลอดคือเทคโนโลยี Transfer หรือการส่งถ่ายสมองครับ ตั้งแต่สิทธิในการผลิตฝาที่ทันสมัยที่สุด ไปจนถึงการออกแบบแม่พิมพ์หรือโมที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่ค่ายญี่ปุ่นคิดค้นฝาที่เปิดง่ายขึ้น หรือฝารุ่นใหม่ที่ช่วยลดโลกร้อนได้ CSC จะเป็นคนแรก ๆ ในภูมิภาคนี้ที่เข้าถึงนวัตกรรมนั้นทันทีครับ นอกจากเรื่องสมองแล้วนัยยะอีกอย่างคือเครือข่ายลูกค้าครับ แบรนด์เครื่องดื่มระดับโลกมักจะไว้วางใจในมาตรฐานญี่ปุ่น เมื่อเจ้าของแบรนด์เห็นชื่อ NCC และโตโยเซการอยู่ในโครงสร้างผู้ถือหุ้น มันคือใบเบิกทางความเชื่อใจหรือ trust ที่ทำให้ CSC คว้าออเดอร์จาก global brands มาครองได้แบบผูกขาดนั่นเองครับ CSC ไม่ใช่แค่โรงงาน แต่เป็นฐานทัพเทคโนโลยีของกลุ่มโตโยเซการในอาเซียน แต้มต่อด้าน อาร์ แอนด์ ดี มีคนช่วยคิดนวัตกรรมจากญี่ปุ่นตลอดเวลาทำให้ต้นทุนการวิจัยของตัวเองต่ำแต่ได้ของคุณภาพสูงมาขาย จุดที่ต้องสังเกต การทำธุรกรรมกับบริษัทแม่ เช่น การซื้อเครื่องจักรหรือสิทธิบัตร ซึ่งเราในฐานะนักลงทุนต้องคอยติดตามว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ แต่ที่ผ่านมามันคืออาวุธที่ทำให้ CSC ยืนหนึ่งมาได้ตลอดครับ วันนี้การถือหุ้น CSC จึงเหมือนเราได้ร่วมเป็น partner กับเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นไปในตัว และคุณล่ะครับ เชื่อมั่นในมาตรฐานการผลิตแบบญี่ปุ่นใน CSC มากแค่ไหน